วิธีเปิดขวด น้ำเครื่องดื่มญี่ปุ่น แกะออกมาปุ๊บ มันจะเป็น เอาหายไปเลยนะ มันจะเป็นจุกนี้ อันนี้ไว้กินจากปากอันนี้มันจะได้แบบ แต่จะมีนี่อยู่ เอาวันนี้ที่มันหล่นมาเนี่ย <coughs> ทะลุเข้าไปอย่างนี้ มือเดียวทำไม่ได้มั้งเนี่ย ได้นี้ปุ๊บก็อันนี้วางนี่ ต้องมีคนช่วยไหมเนี่ย อื้อหือ มันจะฟู่อย่างนี้เลย กว่าจะได้กิน ไอ้ก้อนนี้ก็จะอยู่ข้างในเนี่ย เหมือนน้ำแข็งเลยนะ จริงๆมันก็คือแก้ว